สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววราพรจิตศรัทธานะคะ เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 เสี่ยงมาจากที่ทำงานนะคะ เป็นบริษัทใหญ่ค่ะ แล้วก็พอติดเชื้อนะคะ คุณพ่อทราบ คุณพ่อก็ติดต่อไปที่โครงการแพทย์ไทยช่วยชาตินะคะ ทางโครงการนะคะก็จะส่งยาแผนโบราณมาให้นะคะ ทางโครงการไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ ให้บริการดีมากค่ะ ยาที่ได้จากโครงการนะคะ ก็จะเป็นมียาห้ารากค่ะ แล้วก็จันทลีลาค่ะ แล้วก็ประสะฟ้าทะลายโจรนะคะ คืออาการนะคะก็จะมีไข้ มีไอ แล้วก็มีเจ็บคอนะคะ หลังทานยาไป 3 วันนะคะ ไข้ก็จะลดลงเลยค่ะ ไข้คือไม่มีเลยนะคะ แต่ยังมีไอเล็กน้อยค่ะ พอทานยาครบนะคะ อาการต่างๆก็จะหายไปเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือที่ดีมากเลยนะคะ ให้บริการดีมากนะคะ ขอบคุณค่ะ